ครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ถนนกำแพงเพชร2นะครับ มุ่งหน้าไปหมอชิดนะครับ ถนนเส้นนี้ มาจากกำแพงเพชร1นะครับ ฝั่งขวาก็เป็นห้าง JJ Mall นะครับ เป็น สวนจตุจักร ด้านขวา เป็นถนนกำแพงเพชร2นะครับ วันนี้มาเจอกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะ พานั่งรถเลาะกันนะครับ เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง ครับถนนกำแพงเพชร2นะครับ ถ้าเราตรงไปเราก็จะไปวิภาวดีรังสิต ผ่านสถานีขนส่งหมอชิดนะครับ ผมจะขึ้นทางด่วนนะครับ ไปราชพฤกษ์ไปกาญจนาภิเษกเลยนะครับ พาขึ้นทางด่วนเส้นนี้ดูนะครับวันนี้ จากจตุจักรนะครับ มาดูบรรยากาศบนทางด่วนกัน ขึ้นจากถนนกำแพงเพชร2นะครับ มา ผ่าน ด้านล่างก็จะเป็นสถานีขนส่งหมอชิดนะครับ ถนนกำแพงเพชร2ข้างหน้าก็จะเป็นด่านเก็บค่าผ่านทาง ฝั่งซ้ายก็คือสถานีกลางบางซื่อนะ โอ้รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ จอดเต็มเลย แต่ว่ากล้องไม่เห็นนะ ผมชะเง้อดูนะครับ
สวัสดีครับ
ด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับถนนกำแพงเพชร2เป็นทางด่วน จตุจักรฉิมพลีนะครับ ผมจะไปลงตรงด่านฉิมพลี ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ มาดูบรรยากาศ สบายๆนะครับ ไปด้วยกันวันนี้จะเป็นยังไงขึ้นทางด่วนเส้นนี้นะครับ นานแล้วนะที่ไม่ได้ขึ้น <laughs> เคยขึ้นครั้งหนึ่งนะครับครั้งหนึ่งสองครั้งนี่แหละ นี่โอ้โหรถไฟฟ้าสายสีแดงจอดเต็มเลย เอาไว้ โอกาสหน้าจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีนะครับนี่คือ สถานีกลางบางซื่อนะครับที่เห็นอยู่ข้างบนเนี่ยเส้นทางรถไฟ ผมจะไปออกกาญจนาภิเษกนะครับ ตรงด่านฉิมพลีนะครับ วงแหวนตะวันตกนะครับ ขึ้นจาก กำแพงเพชร2นะครับ ทางด่วน เขาเรียกว่าทางด่วนจตุจักร วงแหวนนะครับ กาญจนา แถวนี้ก็เริ่มมีคอนโดมิเนียมเต็มเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะ เนี่ย ฝั่งซ้ายนี่เขาไปทางเตาปูนนะ อันนี้มันสถานี อะไรไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย นี่ครับ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วง มาดูบรรยากาศบนทางด่วนกันนะครับ ทางด่วน รอบนอกนะครับไม่ใช่ทางด่วนใจกลางเมือง กับบรรยากาศวันนี้นะครับ กับช่อง Bao Rin โอ้มองไปด้านข้างนี่สวยงามจริงครับ แต่ว่าผมตั้งกล้องไว้หน้ารถนะครับก็ จะไม่ได้เห็นด้านข้างนะครับ ฝั่งขวานะครับก็จะเป็นสะพานพระราม6นะ เนี่ยสะพานแห่งแรกของกรุงเทพกันเลยล่ะ <laughs> สีแดงๆนะ ตอนนี้เขาเป็นสะพานให้รถไฟวิ่งอย่างเดียวนะครับสมัยก่อนนี่ รถยนต์ก็วิ่งได้นะครับ วิ่งข้ามไปมาได้ แต่ว่าเขาจะถูก ระเบิดนะครับในยุคสงครามโลกครั้งที่2เขาโดนทหาร ของต่างประเทศนะทิ้งระเบิดลงมาใส่ ด้านขวาก็จะเป็น เส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายสีแดงอ่อนนะสาย บางซื่อตลิ่งชันนะ แต่ว่าวันนี้มันไม่มีแดดนะครับก็เลยอาจจะดู ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่คือทางด่วนนะครับ เมื่อกี้ก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้ว ถือว่าเป็นทางด่วนที่ ขับสบายนะครับรถไม่เยอะ กรุงเทพนะครับเมืองไทยนะครับยุคโควิด ก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับที่ อยากเห็นบรรยากาศของกรุงเทพมหานครนะครับ หรือว่าบรรยากาศของประเทศไทย ก็เข้ามาดูได้นะครับในช่อง Bao Rin หรือว่าผู้ที่อยู่ในกรุงเทพเองนะครับที่ ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกนะครับอยากจะเห็นบรรยากาศของถนนหนทาง เส้นต่างๆนะครับสายต่างๆก็ เข้ามาดูได้นะครับใน YouTube ช่อง Bao Rin นะครับ ถ้าดูแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ตอนนี้ผมก็วิ่งอยู่เส้นทางด่วนนะครับ จาก ถนนกำแพงเพชร2นะครับเขตจตุจักร จะไปลงกาญจนาภิเษกนะครับ แถวแถวตลิ่งชันนู้นนะ เนี่ย นี่ก็เป็นทางลงนะครับฝั่งซ้ายตะกี้เนี่ย ถือว่าบรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้ ไม่มีแดดนะครับ แต่อาจจะมีฝนนะครับช่วงนี้ โอ้มองไปทางซ้ายทางขวานะครับโอ้โหสวยงามจริงๆ ถ้าพี่น้องท่านใดมีเวลานะครับก็ อยากจะขับรถเที่ยววันอาทิตย์นะครับก็มาขึ้นทางด่วนเส้นนี้ได้นะครับ จาก จตุจักรนะครับบางซื่อนี่แหละสถานีกลางบางซื่อ แถว หมอชิดนะครับ ขึ้นทางด่วนเส้นนี้นะครับไปกาญจนาภิเษกไปราชพฤกษ์ เราก็จะเห็นบรรยากาศ มุมสูงนะครับสองข้างทางเลยนะครับ แต่ว่าผมตั้งกล้องไว้นะผมไม่ได้แพลนกล้อง ก็มีรถวิ่งกันห่างๆนะครับมีอยู่ข้างหน้าคันหนึ่งนู้นไกลๆ แล้วก็ตามหลังมาอีกหนึ่งคัน ข้างหน้าจะเป็นทางออกถนนราชพฤกษ์นะครับกับถนนบรมราชชนนี ถ้าตรงไปก็จะไปกาญจนาภิเษก บางแคบางบัวทองนะครับ วิ่งเลนกลางสบายเลย แซงไปแล้วหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีสนามกอล์ฟด้วยนะเนี่ย สนามซ้อมนะครับซ้อมตีกอล์ฟ สนามกอล์ฟหรือว่าสนามยิงปืนไม่รู้ ด้านซ้ายนะครับจะเป็น ถนนบรมราชชนนีนะครับโคขนานลอยฟ้า อยู่ ด้านฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางด่วนนะครับจตุจักรฉิมพลี ด้านล่างก็จะเป็นเส้นทางรถไฟนะครับ สายใต้นะครับ หรือว่าจะเส้นทางรถไฟสายกาญจนบุรีนครปฐม สายใต้นั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นทางด่วนนะครับที่ พูดถึงว่าถ้าใครเร่งรีบเนี่ยก็จะเป็นทางด่วนที่ด่วนจริงๆเลยนะครับ แต่ผมวิ่งแค่ 80-90 เอง ก็อยู่ในเขตตลิ่งชันนะครับด้านล่างแถวๆนี้นะ มีหมู่บ้านจัดสรรนะครับเยอะเลย กรุงเทพรอบนอกนะครับ ผมขึ้นมาจากถนนกำแพงเพชร2นะครับด่านกำแพงเพชร2แถวจตุจักรนะครับจะมาลงกาญจนาภิเษก วงแหวนตะวันตกนะครับ เนี่ยตรงไปเลยป้ายเขาก็มีบอกนะครับ วงกาญจนาภิเษกนะครับบางแคบางบัวทอง แต่ว่ามันไม่มีแดดนะวันนี้ ก็นำมาฝากกันนะครับ บรรยากาศถนนหนทางในเมืองไทยนะครับ ดูได้ที่ช่อง Bao Rin นะครับ สำหรับกรุงเทพเมืองไทยยุคโควิดนะครับช่วงนี้ก็อันตรายเหลือเกิน คนป่วยคนติดเชื้อโควิดคนตายก็เยอะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน ช่วงที่ล็อกดาวน์อยู่นะครับ กรุงเทพและก็อีกหลายๆจังหวัดนะครับที่เป็นพื้นที่สีแดง ตอนนี้ก็มาถึงทางลงแล้วนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นเส้นทางรถไฟอยู่ ด้านขวานะ ตลิ่งชันนะครับตรงนี้ บรรยากาศดีเลยนะครับเนี่ยสำนักงานอัยการจังหวัดตลิ่งชันนะครับ แถวนี้ก็เป็น พื้นที่ ข้าราชการนะครับเขต สถานที่ราชการเนี่ย ฝั่งขวาที่เป็นรั้วนี่ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับรถไฟสายใต้นั่นแหละ ข้างหน้าก็จะ เป็นจุดยูเทิร์นนะครับชิดขวา จุดกลับรถ ตรงไปแล้วก็จะไปออกกาญจนาภิเษก เลี้ยวซ้ายก็จะไปบางแคนะครับเลี้ยวขวาก็จะไปบางบัวทอง เนี่ยนะครับ ก็มาลงทางด่วนกาญจนานะครับมาลงกาญจนาภิเษก ขึ้นจากจตุจักรนะครับ ตรงนี้ก็คือถนนกาญจนาภิเษก ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ กับช่อง Bao Rin บรรยากาศถนนหนทางนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Bao Rin ด้วยนะครับ สวัสดีครับ